ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้พระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือเหรียญบูรณะอุโบสถหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะครับรุ่นนี้นะครับออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับวัดประดู่ฉิมพีจัดสร้างเองนะครับนะต้องบอกว่าเป็นพระที่นะครับมีกระแสดีที่สุดของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีพระเกจิอาจารย์ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดรูปนะต้องบอกว่ากระแสดีมากๆนะครับและออกวัดหลักนั่นก็คือวัดประดู่ฉิมพีวัดประดู่ฉิมพีจัดสร้างเองนะครับนะคุณบอยท่าพระจันทร์เป็นที่ปรึกษานะและดูแลการจัดสร้างนะให้กับทางวัดประดู่ฉิมพีนะครับนะรุ่นนี้นะครับนะต้องเรียนตามตรงว่านะยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับรายการลุ้นหนึ่งร้อยลุ้นที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะยอดจองเต็มหมดแล้วนะครับก็จะเหลือว่างอยู่ประมาณสองลุ้นนะฮะสองลุ้นนี้ผมไม่ได้ให้ใครนะผมเก็บเอาไว้นะเก็บไว้ลุ้นเองนะครับและรายการแถมยกลังนะนี่คือรายการแถมยกลังอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาต แกะให้ท่านชมนะฮะ รายการแถมยกลังนั้นก็ยังไม่ได้มีเจ้าของนะลูกค้านะเป็นเนื้อชนวนหน้ากากเงินนะฮะ ต้องบอกว่านะครับ ชนวนมวลสารนะที่บอยท่าพระจันทร์ดูแลการจัดสร้าง ใครก็อยากได้นะครับนี่คือ เนื้อชนวนหน้ากากเงินเดือนเหรียญนี้เดี๋ยวดูเลขให้นะฮะ เลขสามสิบหกลูกค้า สวยๆชัดเจนนะพระสวยมากด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเหนะครับนี่เห็นไหมมองเห็นไหมฮะนี่คือยันตีนิสิงเหนะครับด้านบนเป็นยันนะ นะณปัตตลอดนะซึ่งเป็นยันประจำวงของหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะลูกค้า นะหน้ากากเงินที่สวยนะครับยังไม่มีเจ้าของนะยังไม่มีผู้ใดจับจองเป็นเจ้าของในห้องหัวใจนะใครอยากจะนะบูชาก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาคุยนะฮะจริงๆผม อ่าอยากจะเก็บไว้ไม่ได้อยากจะแบ่งให้ใครนะแต่ว่าถ้าท่านอยากได้ท่านก็ติดต่อเข้ามานะถ้าท่านสู้ราคานะฮะเนื่องจากว่านี่คือพระของวัดประดู่ชิมพีนะครับอย่าลืมว่านี่คือวัตถุมงคล ที่ออกจากวัดประดู่ชิมพีโดยตรงนะฮะวัตถุมงคลคือ ดูยังไงก็รู้ว่ามีอนาคตลูกค้านะฟังเท่านี้ก็รู้นะครับอ่ะโอเคนะครับรายการลุ้นผมขออนุญาตนะครับทำการ ตัดลังนะ แกะซีลตัดลังท่านชมนะฮะบางท่านเห็นกล่องนะครับเห็นซีลนี่ร้องอ๋อเลยนะนี่คือผลงานนะ โรงงานเดียวกับบอยท่าพระจันทร์นะครับหลายท่าน เห็นซีลนี่ร้องอ๋อกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ขออนุญาตนะ ตัดซีลนะครับอ่านี่ลูกค้า ชัดเจนนะครับ เขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังสองเหรียญนะครับ นะเนื้อเงินสองนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า ใครจะได้ รายการเซอร์ไพรส์นะครับ ผมว่าเนื้อชนวนนะฮะเนื้อทองแดงกับไหลทองนะก็น่าจะเป็นตัว คลายแม็กเหมือนกันนะเปิดขึ้นมาไม่มีการทำตำหนิใดๆนะครับเปิดขึ้นมาในลังนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะบางท่านเห็นซีลร้องอ๋อเลยนะครับบางท่านเห็นซีลร้องอ๋อเลยนี่คือนะซีลที่นะครับนะอ่ะมีคนโทรมา อ่ะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายนะครับขออนุญาตตัดสายเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับ โทรมาในช่วงอัดวิดีโอขออนุญาตตัดสายนะครับนะ อ่ะโอเคนะไม่มีการทำตำหนิแต่อย่างใดนะผมขออนุญาตทำการ คละเนื้อเลยนะครับทำการคละเลยนะฮะอ่ะ นะครับลูกค้า ขออนุญาตทำการคละเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ ทำการคละเลยนะครับ เลยครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ อ่ะนะครับเพื่อความชัดเจนนะ มั่นใจได้เลยว่าทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเช่ามากเช่าน้อยนะ ท่านจะเป็นลูกค้าเก่า หรือท่านจะเป็นลูกค้าใหม่นะท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นเนื้อเงินทุกคนทุกท่านนะครับไม่มีการเลือกที่รักไม่มีมักที่ชังนะเพราะว่าลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ คือผู้มีพระคุณของผมนะครับอ่านี่นะครับ นะครับโอเคนะครับอ่ะ ขออนุญาตคละเพียงเท่านี้นะครับนะลูกค้า ขออนุญาตคละเพียงเท่านี้นะครับ นะครับประมาณนี้ลูกค้า นะผมเหลือว่างสองลุ้นสุดท้ายผมขออนุญาตแกะให้ทุกท่านได้รับชมนะลุ้นไปพร้อมกันนะลูกค้ามาดูว่า สองลุ้นนี้ไม่ว่าผมจะแกะได้เนื้ออะไรนะถ้าผมแกะได้ทองแดงนะผมก็จะเก็บทองแดงนะครับผมเก็บได้หมดนะครับลูกค้านะครับขอให้ลูกค้าผมได้เนื้อเงินไปนะส่วนตัวผมนั้นได้ทองแดงผมก็ไม่ซีเรียสนะครับอ่ะ เอากล่องตรงหน้าท่านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับนะ มาลุ้นพร้อมกัน ผมจะได้เนื้ออะไรนะครับลุ้นไปพร้อมกันเลยนะฮะเฮ้ยขอบเงินมาแล้วฮะ ขอบเงินอัปปาก้าหน้ากากชนวนครับโอ้โห เหรียญเนี้ย เลขสี่ ใช่ไหมลูกค้า เลขสี่ห้าสามโอ้โหลูกค้าสามสี่ห้านะครับเรียงสลับนะครับนี่ สี่หรือแปดฮะ โอ้เลขแปดนะนี่ แปดห้าสามนะครับอ่าหลังยันตีและยันนะปัดตลอด รายการที่ เก้าจุดหนึ่งสอง ครับเนื้ออัปปาก้าหน้ากากชนวนลูกค้า สวยมากนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเดี๋ยววันหลังผมมาทำคลิปสองกลมสวยให้ท่านชมนะครับ อัปปาก้าหน้ากากชนวนไม่เป็นไรเก็บได้ผมเก็บได้ลูกค้าอ่ะ อีกสักหนึ่งลุ้นนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะฮะว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับนะฮะ อ่ะ ขออนุญาตไม่รับสายนะฮะพอดีอัดวิดีโออยู่นะครับอ่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ ว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับลุ้นไปเลยนะ เปิดขึ้นมาโอ้โหทองแดงแน่นอนลูกค้า ทองแดงมาแล้วฮะ ขอให้ลงยาขอให้ลงยา ทองแดงผิวลุกลงยาขาวโอ้ย นะฮะสวยครับนะลูกค้า เหรียญนี้เลข หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งฮะ เลขหนึ่งแปดหนึ่งนะฮะ นี่ลูกค้า ทองแดงผิวรุ้งลงยาขาวครับอ่ะไม่เป็นไรนะถึงจะได้ทองแดงก็เก็บได้ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะครับขอให้ลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะครับ ได้เนื้อเงินกันไปนะครับลูกค้าทุกท่านได้เนื้อเงินได้เนื้อนวะผมก็ดีใจนะครับนะส่วนตัวผมนั้นได้ทองแดงผมก็ดีใจแล้วนะครับนะโอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะฮะไปทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะฮะผมก็หยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับอ่ะเมื่อสักครู่นี้มี ลูกค้าท่านหนึ่งเขาโทรมายกเลิกนะครับโทรมายกเลิกไปหนึ่งลุ้นนะครับนะ ก็จะว่างมาหนึ่งลุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบมาหนึ่งเบอร์แล้วกันนะ เป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน นะครับ หยิบมาหนึ่งเบอร์นะครับเดี๋ยวผมจะ แกะลุ้นให้ท่านชมเลยนะครับนะว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับนี่คือ เบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะได้เนื้ออะไรนะเก็บได้แกะได้เนื้ออะไรผมก็เก็บได้ลูกค้านะเราไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าพระมีอุ้ยเนื้อทองแดงผิวลุงลงยาขาวอีกแล้วครับโอ้โห ลูกค้า นะฮะ ดูครับ เลขสองหนึ่งสามสามทองแดงผิวรุ้งลงยาขาวนะฮะ ลงยาขาวสาวกรีดครับลูกค้าสวยมาก นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านดู พระสวยมากลูกค้าดู ดูหน้าพระก่อน สวยมากด้านบนเป็นพระปิดตาพระควตินะนี่ ของหลวงปู่โตะนะครับ ดูขอบกระหนกดูหน้าหลวงปู่สวยมาก ด้านหลังนี่คือยันตรีนะยันตรีสิงเห ด้านบนก็เป็นยันนะปัตตลอดนะฮะ ต่อโค้ดตรงนี้เป็นยันนะนะครับนี่ เลขสองหนึ่งสามสามนะครับ รุ่นบูรณะอุโบสถนะออกที่วัดประดู่ฉิมพีโดยตรงลูกค้า นะสวยงามนะครับอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะขออนุญาตเก็บแล้วกันนะ มาดูเหรียญที่ผม แกะได้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ นะครับ เป็นเนื้ออาปาก้าหน้ากากชนวนนะครับ นี่เลยลูกค้า ขออนุญาตไม่แกะถุงซีลนะครับนะ อาปาก้าหน้ากากชนวนนะครับนี่ สวยมากนะครับรายการที่เก้าจุดสิบสองครับ เลขแปดห้าสามนะครับแปดห้าสามสวยมากลูกค้านะเดี๋ยวซูมให้ดู นะนี่ นะครับ อาปากก้าหน้ากากชนวนนะฮะนี่ นะ สวยมากนะครับ เลขแปดห้าสามครับอ่าอันนี้ต่อโค้ดยันนะในใบโพ ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ นะดูเอานะลูกค้าดูพระแท้นะครับหลังยันตรีนะครับด้านบนเป็นยันหน้าปัดตลอดเหมือนกันนะครับนี่ สวยงามมากนะต่อโค้ดคนละจุดนะครับนะ ลูกค้าสังเกตเอานี่คือพระแท้ๆนะผมรีวิวรีวิวให้ทุกท่านชมนะ นะครับนะไว้เป็นวิทยาทานนะให้ ผู้ที่นะเข้ามาชมในภายหลังได้มีโอกาสได้เห็นได้ดูพระแท้ๆนะครับนะ เป็นวิทยาทานนะลูกค้านะนี่นะครับ นะอนาคตนะผมกล้าการันตีนะกล้าฟันธงนะไม่งั้นผมจะเก็บไว้ทำไมนะสี่เหรียญนี้ผมจะเก็บไว้นะลูกค้านะครับนะ จะเก็บไว้นะฮะเอาไว้ อนาคตมาอย่างแน่นอนลูกค้าเชื่อผมนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งเหรียญสุดท้าย นะครับผมได้เนื้อนี้สองเหรียญเลยนะฮะ ทองแดงผิวรุ้งลงยาขาวนาสาวกรีดแน่นอนนะฮะ เลขสองศูนย์ แปดหนึ่งครับอ่า เหรียญนี้เลขสองศูนย์แปดหนึ่งนะครับนี่ ดูหน้าหลวงปู่โต๊ะโอ้โหดูจมูก สวยมากนะครับลูกค้าดู เห็นไหมครับ เลขสองศูนย์แปดหนึ่งครับลูกค้า นี่แม้เนื้อนี้จะตอกเป็นยันนะในใบโพด้านบนนะครับเนื้อเมื่อกี้ตอกด้านล่างตรงนี้นะครับนะสังเกตเอานะครับ นะครับ หลังยันตรียันหน้าปัดตลอดนะครับ นี่อู้สวยงามมากลูกค้า นะครับ อ่ะดูอีกหนึ่งเหรียญซึ่งเป็นรายการแถมยกลังเป็นรายการที่คนตามหากันเยอะมากเลยนะลูกค้า นี่คือเนื้อ ชนวนครับผม เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับ หน้ากากเงินแท้ๆนะหน้ากากเงินบริสุทธิ์เลยลูกค้า ชนวนมวลสารดูครับสวยไหม เหรียญนี้เลขสามสิบหกครับโอ้ย เหรียญนี้ต่อโค้ดต่อเต่าดาวกระจายเห็นไหมลูกค้านี่ตรงนี้นะฮะ ต่อเต่าดาวสองโค้ดนะฮะมีสองโค้ดนะฮะ มียันนะในใบโพนะต่อโค้ดเป็นยันนะในใบโพนะครับ ด้านบนนะเหนือยันตรีนะใต้ยันหน้าปัตตลอดนะครับแล้วก็ ต่อโค้ดต่อเต่าดาวกระจายซึ่งย่อมาจากคำว่าโต๊ะนะฮะเป็นชื่อหลวงปู่นะทางด้านซ้ายนะด้านซ้ายของยันตรีนะซ้ายยันตรีนิสินเหนะครับ เลขสามสิบหกนะครับนี่คือ รายการแถมยกลังนะคือเนื้อชนวนหน้ากากเงินนะหน้ากากเงินบริสุทธิ์จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะถ้าไม่มีคนอยากได้ผมก็ขออนุญาตเก็บนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะไปทำการแพ็คพัสดุนะครับเพื่อดำเนินการจะส่งให้ลูกค้านะที่สั่งจองไว้ ท่านไหนที่สั่งจองทันนะท่านก็รอรับไปเลยนะครับนะเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ก็มีคนโทรมายกเลิก อ่าลูกค้าท่านเดียวกันนะฮะที่ยกเลิกหลวงปู่โต๊ะไว้เมื่อกี้นี้นะฮะ เหรียญราชามหาเศรษฐีนะหลวงปู่ฟั่นนะครับ นะก็ว่างมาหนึ่งลุ้นนะลุ้นละสามร้อยบาทนะถ้าไหนอยากจะ รับนะอยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับน่าจะได้ส่ง ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะสำหรับหลวงปู่ฟั่นนะส่วนวันนี้ผม จะดำเนินการจะส่งหลวงปู่โต๊ะให้ทุกท่านนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ